สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรดาเจนเกียรติฟู อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสิบ เลขที่ 2 ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ วัดอรุณราชวราราม วัดอรุณเป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดมะกอก แต่เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีพระราชประสงค์ย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรี โดยกรีฑาทัพมาทางชลมารค และมาถึงหน้าวัดมะกอกเอารุ่งสาง จึงเปลี่ยนชื่อเป็น วัดแจ้ง จวบจนสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง เถลิงราชสมบัติ แต่ยังไม่ทันเสร็จ พระองค์เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง จึงทรงดำเนินการปฏิสังขรณ์ต่อจนเสร็จ โดยพระราชทานนามวัดว่า วัดอรุณราชวราราม และกลายเป็นวัดประจำรัชกาลในพระองค์ พระปรางค์ใหญ่วัดอรุณ พระปรางค์ใหญ่วัดอรุณ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ทำด้วยทองสีต่างๆ หน้าตักกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ประดับด้วยเครื่องกระเบื้องเคลือบ และเครื่องถ้วยชามเบญจรงค์ที่นำเข้ามาจากจีน ซึ่งมีลวดลายงดงาม เป็นของเก่าแก่และหายาก โดยได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์เรื่อยมา จนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า ยักษ์วัดแจ้ง ซุ้มประตูทางเข้าพระอุโบสถ จะมียักษ์วัดแจ้งที่มีชื่อเสียงยืนเฝ้าอยู่ ยักษ์กายสีขาว มีชื่อว่า สหัสเดชะ ยักษ์กายสีเขียว มีชื่อว่า ทศกัณฐ์ ยักษ์ศิลปะแบบจีน ปูนปั้นประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสี มือถือตะบองใหญ่เป็นอาวุธ ตรงบริเวณหน้าซุ้มทางเข้าพระอุโบสถ แฝงด้วยคติความเชื่อในการทำหน้าที่เป็นเทพพิทักษ์ ปกปักรักษาสถานที่สำคัญทางศาสนา และถ้าใครสนใจมาเที่ยววัดอรุณ แนะนำให้มาช่วงเช้าหรือเย็น เพราะว่าแดดไม่ร้อนจัด แถมบรรยากาศดีอีกด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ